อันนี้เป็น หอยทอดเหรอ หอยทอดกระทะร้อนเหรอ น่ากินมากเลยครับ หอยทอดกระทะร้อนครับ อยู่ที่โพนพิสัยครับดูครับว่าทำยังไงครับ เป็นแบบนี้อ๋อแล้วก็ห่อเข้าไป ครับใส่หอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆเลยครับ เฮ้ยเท่าไหร่ครับอย่างนี้ อันเท่าไหร่อย่างนี้30เองครับ น่ากินมากเลยครับ หอยทอดโพนพิสัยก็เรียกว่าอะไร ก็หอยทอดนั่นแหละ เนี่ยเจียวใหม่แล้วครับเนี่ย ใส่ปูอัดด้วย พอสุกปุ๊บเขาก็ใส่ ถั่วงอกลงไปนี่ครับเราจะใส่นะครับอย่าง โอ้ดูครับ ใส่ถั่วงอกแล้วครับนี่เรียบร้อย ก็รอให้มันยวบลงไปแล้วก็มัดเข้าไปเหมือนเดิมครับ หอยทอด โพนพิสัยนะครับเที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับ